สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ Honda Jazz จี อี เข้ารับบริการติดตั้งยางรถยนต์นะครับเลือกใช้เป็นยางขนาด หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า ซื้อสี่เส้นเราพร้อมบริการติดตั้งแบบไร้รอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ่วงล้อด้วยระบบไดนามิกและตั้งศูนย์ด้วยเครื่อง Hunter นำเข้าจากประเทศอเมริกา เป็นเครื่องตั้งศูนย์ที่ให้ความแม่นยำสูงนะครับ ตั้งศูนย์ด้วยโปรแกรมตรงรุ่นนะครับทำให้ลูกค้านะฮะได้รับศูนย์รถยนต์ที่ตรงนะครับ ป้องกันการกินยางแบบผิดปกตินะครับ และทำให้ลูกค้านะครับ ขับเดินทางไกลใช้งานรถยนต์ไม่ปวดไหล่ปวดหลังนะครับผม และนอกจากนี้นะครับบริการของร้านเรานะครับ ยังมีบริการหลังการขายสลับยางถ่วงล้อเติมลมไนโตรเจนฟรีตลอดอายุยางนะครับปะยางไม่จำกัดจำนวนครั้งหรือจำนวนแผลนะครับ ให้ลูกค้าที่เข้ารับบริการกับทางเรานะครับ ฟรีตลอดอายุยางเลยนะครับ โดยที่เราจะมีบัตรสมาชิกให้นะครับ และเรายังมีเข้าอยู่ในระบบของเราด้วย เปลี่ยนยางครบสี่เส้นนะครับ เราพร้อมตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องไปลำบากหาที่ตั้งศูนย์อื่นนะครับ เราก็จัดการติดตั้งให้ครบจบในที่เดียวนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยางที่นี่แล้วไปตั้งศูนย์ที่อื่นให้ลำบากนะครับ เราจัดการให้เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจเข้ารับบริการรถยนต์เปลี่ยนยางรถยนต์นะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ